ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ต้องอยู่เกม Theo Town อีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็ part ที่ 8 แล้วเนาะ ซึ่ง part นี้นะครับผมจะมาสร้างท่าเรือนะครับ ท่าเรือขนส่งนะ ไม่ใช่ท่าเรือโลไม่ใช่ท่าเรือพวกทางการทหารนะครับ เป็นท่าเรือขนส่งที่ผมเคยทำทุกซีรีส์เลยฮะ ซึ่งครั้งนี้จะแตกต่างกับซีรีส์อื่นนะฮะ เพราะซีรีส์นี้เราจะจัดให้มันใหญ่นะ ใหญ่กว่าเดิมฮะ ใหญ่จนแทบยังไงอะ จนแทบติดตรงเนี้ยจนแทบติดโซนอุตสาหกรรมเลยนะ โอเค ไม่ต้องพูดมากทำเพล เราเริ่มสร้างเลยดีกว่าเนาะ ผมไม่อยากให้คลิปมันยืดยาวเกินไปนะครับ ผมขี้เกียจตัด โอเค <laughs> คือจริงๆผมก็ตัดตลอดแหละ แต่ผมไม่อยากตัดบ่อยนะฮะ คลิปที่แล้วตัดบ่อยมา คลิปที่แล้วมันยาวถึงเกือบ50 นาทีเนาะ แล้วประเด็นคือตัวตัดต่อเนี่ยมันอัพโหลดไม่ได้ฮะ มันอัพโหลดคลิปยาวกว่านี้ไม่ได้ ผมก็ไม่รู้มันทำไมฮะ มันเป็นบั๊กยังไงก็ไม่รู้ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นบั๊กยังไง ทำไมมันอัพโหลดไม่ได้ แต่ในเมื่อตัวตัดต่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องทำตามนะ <laughs> ไม่งั้นจะลงคลิปไม่ได้ โอเค สร้างให้ใหญ่นะฮะ สร้างให้ใหญ่เลยถนนเนี่ย โอเค เราจะเอาแค่ถึงตรงบริเวณนี้นะ นี่บริเวณนี้ ก็คือจะใหญ่กว่าโซนท่าเรืออื่นนะ โซนท่าเรืออื่นจะเล็กกว่านี้นะฮะ ถ้าไปดูซีรีส์อื่นมาฮะ โซนท่าเรือจะเล็กกว่านี้ฮะ ที่ผมเคยทำมา อันนี้ใหญ่สุดแล้วนะ อันนี้ใหญ่กว่านะครับ อันนี้ใหญ่กว่า โอเค โอเคฮะ ทำทางนี้ก่อน เอาแล้วจะออกมาทำไมเนี่ย นี่ โอเค รถไฟตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีวิ่งนะ ผมยังไม่ได้สร้าง อู่รถเลยนะ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะสำหรับผม ผมว่าสวยอยู่นะ ตรงเนี้ย สวยอยู่ ใครคิดว่าสวยบ้างก็คอมเมนต์นะฮะ แต่ถ้าใครคิดไม่สวยก็นะ คอมเมนต์ก็ได้ มันสวยหรือไม่สวยก็เรื่องของคุณฮะ ใครจะคอมเมนต์ยังไงก็เรื่องของคุณนะ ผมสร้างได้แค่นี้จริงๆฮะ ผมไม่ใช่สายตกแต่งฮะ ผมเป็นสายนี่ สายสร้างเสียมากกว่า แต่ไม่ได้สร้างเพื่อความสวยงามฮะ สร้างเพื่อพออยู่พอได้อะ <laughs> แต่ยังไงสร้างผมก็จะพยายามสร้างให้สวยที่สุดแล้วกันนะ เพื่อท่านผู้ชมบางคนนะ ท่านผู้ชมบางคนเขาชอบแบบสวยๆนะฮะ ก็จะพยายามแล้วกันนะ พยายามเท่าที่ผมทำได้นะ โอ้โห ฝนตก แล้วประเด็นคือปิดฝนไม่ได้นะประเด็น ลืมเวลา มืดมืดอ่ะ มันมืดอ่ะ โอเค ได้เวลาต่อน้ำนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะตัดนะครับ อาจจะตัด เพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าผมไม่อยากให้คลิปผมมันยาวเกินไปฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยฮะในการต่อท่อ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องสร้างโรงเก็บตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขยายมาตรงท่าเรือตรงนี้ให้ได้ มาถึงตรงบริเวณนี้ให้ได้นะฮะ ซึ่งเราจะทำให้มันสวยงามที่สุดฮะ ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เราทำให้มันสวยงามที่สุด นี่เกษตรกร โอเค ผมขอสร้างโรงงานไว้สักจุดละกันนะ อันนี้เป็นโรงบด เขาเรียกว่าโรงอะไรนะ โรงกำจัดเศษเหล็กนะฮะ ก็คือไอ้พวกโรงกับไอ้โรงบดรถนั่นแหละ ตรงนี้จะขอเป็นโรงงานนะ ตรงส่วนนี้จะเป็นโรงงานก่อน โอเค ต่อมาผมตีตารางเลยแล้วกันเนาะ ตีแบบนี้แหละ ตีแบบนี้ไปเลยฮะ มันจะได้ไอ้นี่ ว่าถนนไม่ต่อกันอีกแล้วแป๊บนึงฮะ ไม่เป็นไร เรากดตรงนี้ได้ ต้องสร้างนี้ โอเค ประมาณนี้พอ ทำไว้ฮะ เป็นการสร้างอาณาเขตนะ ดูจากไอ้นี่แล้วฮะ รู้สึกว่าอุตสาหกรรมจะไม่ได้ต้องการอะไรมากนะฮะ แต่เมืองต้องการสูงมาก เดี๋ยวต้องเราค่อยไปขยายแล้วกันเมืองอ่ะ ชาวเมืองต้องการบ้านนะฮะ โอเคฮะ คือมันยังไม่สร้าง มันจะยังไม่สร้าง ซึ่งก็ดีฮะ ถ้ามันยังไม่สร้าง เพราะเราจะได้สร้างท่าเรือได้ฮะ โอเค ตรงนี้จะเป็นโรงจอดรถ 4บล็อก เฮ้ย โอ้ 4บล็อกพอดีเลยวะ เฮ้ย 4บล็อกพอดีฮะ 4บล็อกพอดี ทำแบบนี้แหละ 4บล็อกพอดี part นี้อย่าไฟไหม้นะ ขอรอ โอเค เว้นไว้1ขอร้องนะครับ part นี้อย่าไฟไหม้เลย เฮ้ย แต่กันไฟไหม้ไว้ก่อน กันไฟไหม้ กันไฟไหม้ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย กันไฟไหม้ แล้วก็ ตำรวจน่าจะพอมั้ง แล้วก็กันไฟไหม้ แล้วก็กัน โรงพยาบาลไม่ต้อง โซนเนี้ย โรงพยาบาลไม่ต้อง กันไฟไหม้แล้วก็ดับเพลิง ไอ้พวกนี้จะชอบไฟไหม้บ่อยฮะ โอเค โรงเก็บรถ ต่อมาก็จะเป็น ส่วนของ ปลาใช่ไหม โรงงานแปรรูปปลา ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละ ซึ่งโซนท่าเรือมันมีสิ่งก่อสร้างแค่นี้จริงๆฮะ <laughs> มันไม่ได้มีเยอะนะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังหาไอ้นี่อยู่หา เขาเรียกว่าไงอะ หา mod ที่สามารถใช้กับไอ้นี่ได้อะสามารถหา ตอนนี้ผมกำลังหา mod ที่สามารถใช้กับ mod ท่าเรือได้นะ mod อุตสาหกรรมที่สามารถใช้กับท่าเรือได้ แต่ถ้าใครมีก็แนะนำด้วยฮะ ใครมีก็แนะนำด้วย <laughs> โอเค ลองไปเวล2ที่อันไหนน่าจะเหมาะกับสุด นี่ไงที่เก็บก๊าซ แต่สร้างไม่ได้ฮะ มันเป็นอุตสาหกรรมใช่ไหม นี่ก็สร้างไม่ได้ เป็นอุตสาหกรรม นี่ก็สร้างไม่ได้ ต้องโซนท่าเรือเท่านั้น โอเคฮะ ผมว่าผม กำจัดตรงนี้ออกก่อน โอเค โซนโรงงานกับโซนนี้สามารถอยู่ด้วยกันได้ โอเค มันต้องอยู่ด้วยกันได้ครับ แหล่งเก็บก๊าซ ตรงนี้ จึ๊บ อันนี้มันแร่เนาะ แร่ไม่เกี่ยว อุตสาหกรรมกับ ท่าเรือสามารถอยู่ด้วยกันได้นะ หวังว่าจะอยู่ด้วยกันได้ ดูซิตรงนี้ต้องการถนนไหม โอเค ต้องการ ไม่ต้องการถนนฮะ ไม่ นั่นก็ไม่เอา นั่นก็ไม่เอาแล้ว อันนี้เป็นโซนเกษตรกรเนาะ เวล3มีอะไร เวล3มีนี่ด้วย แท่นขุดเจาะน้ำมัน ซึ่งอันนี้เป็น mod ที่ผมโหลดมานะ มีแต่ mod อุตสาหกรรมอะ ไม่มี mod ท่าเรือเลยอะ <laughs> มันไม่มี mod ท่าเรือเลยฮะ มันมีแต่ mod อุตสาหกรรม อันนี้แก๊สเนาะ แก๊ส ซึ่งเราไม่ใช้ฮะ part นี้เราไม่ใช้ อันนี้โกดังเก็บของ ไว้เก็บของ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมสร้างอะไรไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าใครไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะ ผมสร้างดีที่สุดได้แค่นี้แหละฮะ เอาจริง นี่คือดีที่สุดแล้ว ที่ผมสร้างมา นี่สิ เล่นไปเล่นมาก็สับสนนะ <laughs> เอาจริง สับสนว่าตรงไหนคือตรงไหนคือตรงไหน อันนี้โอ้โห ตรงนี้เป็นโรงจอดแล้วกันเนาะ เอาล่ะ มาถึงโซนท่าเรือกันแล้ว จึ๊บนี่เปล่าวะ จึ๊บ มีน้ำใช้มีอะไรใช้โอเค อันนี้เป็นปลาเนาะโรงงานแปรรูปปลา โอเคต่อมาครับเป็น โกดังไม่ใช่ดิที่เก็บตู้คอนเทนเนอร์ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอ้ยสร้างผิด โอเคต่อมาก็สร้างถนนเข้าไปตรงนี้ แต่ถนนนี้จะเป็นถนนไอ้นี่นะฮะเป็นถนนแบบไม่ใช่ เป็นถนนแบบไหนดี เป็นแบบนี้แล้วกัน โอเคสามารถต่อได้โอเค เป็นแบบนี้แล้วกันให้รถวิ่งผ่าน โอ้ตรงนี้ดูโล่งๆมากอะ ตรงนี้ดูโล่งมาก โอเคผมขอปรับไอ้นี่แล้วกันเนาะผมจะให้ไอ้นี่มันช่วย ตรงนี้ลดมาก่อน ตรงนี้ลดลงมาก่อนตรงนี้ เพิ่มให้สูงที่สุด เพิ่มอุตสาหกรรมเวล1ให้สูงที่สุดเพราะว่าไอ้พวกอู่เพราะว่าไอ้พวกไอ้เนี่ยท่าเรือเนี่ย มันก็ถูกจัดว่าเป็นอุตสาหกรรมเวล1นะฮะ อันนี้เขตอุตสาหกรรมก็ยังสร้างไม่ได้ ก็ต้องสร้างได้แค่พวกนี้ฮะ โอเคฮะช่วยสร้างแล้วโอเคอย่างน้อยมันก็ช่วยเราสร้างเนาะ อย่างน้อยมันก็ช่วยเราสร้าง <laughs> อย่างน้อยมันก็ช่วยเราสร้างนะเอาจริง แป๊บแป๊บเสร็จแล้ว แต่มันยังไม่จบแค่นี้หรอกฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะ ขยายเพิ่มครับใช่ครับขยายเพิ่ม ขยายให้มันใหญ่ฮะตามที่ผมบอกผมจะสร้างโซนท่าเรือให้มันใหญ่นะครับ ก็ <laughs> โซนท่าเรือนี้มันรู้สึกว่าแย่มากเลย ผมทำลายนี่ได้ไหมทำลายแม่งให้หมดเลย ไอโซนอุตสาหกรรมอื่นออกไปก่อนดิ โอ้โห รถเสียงโคตรดังเลย รถที่บ้านผมนี่คือเสียงดังมากฮะ ถ้าเสียงเข้ามาในไมค์ก็ต้องขออภัยด้วยฮะ เสียงรถแถวบ้านผมดังมากไม่รู้ทำไมเขาชอบติดท่อดังนะ มันเท่ไงมันเท่ไงก็ไม่รู้ โอเค ตรงนี้มีรถวิ่งเยอะแล้ว ตรงนี้ ไหนมันก็เว้นให้แล้ว แล้วก็จะสร้างรถไฟตรงนี้ด้วยฮะ รถไฟแยกมาตรงนี้เพราะว่า เอ้ย รถไฟมันต้องแยกออกมั้ง ตรงนี้มีสถานีแล้ว มารับตรงนี้ได้เลย โอเค ตรงนี้ก็สร้างท่าเรือไปเรื่อยๆ สร้างไปเรื่อยๆฮะท่าเรือ โอเค อันนี้ สร้างท่าเรือ ท่าเรือมันเล็กแค่นี้ <laughs> ไอ้ตรงจอดเรือแม่งอย่างเล็กเลย อะไรอีกวะ วิ่งไฟไหม้ในเขตสีเขียว โอ้ยไม่เป็นไร น่าจะดับทันอยู่นะ รถดับเพลิงแม่งก็มาช้าซะเหลือเกิน นี่ขนาดอยู่ในโซนสีเขียวเนี่ย โอ้ไฟไหม้ใหญ่มาก ผมไม่เข้าใจชาวเมืองนี้นะ มันเป็นห่าอะไร ชอบเผาบ้านตัวเอง คือมันชอบเผาบ้านตัวเองฮะ ไอชาวเมืองที่เนี่ย มันชอบเผาบ้านตัวเองนะ จริง โอ้นี่ขนาดอยู่ในโซนสีเขียวเนี่ย ยังดับไฟลำบากฮะ บอกตรง นี่ขนาดอยู่ในโซนสีเขียวนะ ยังดับได้โคตรลำบากเลย โอเคฮะ ตรงนี้ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะ ก็โซนท่าเรือจะเป็นโซนนี้จะเป็นโซนที่ใหญ่ที่สุดนะ ไม่ใช่ใหญ่ที่สุดดิ ก็โซนท่าเรือเนี้ยจะเป็นโซนที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ เท่าที่ผมเคยสร้างมานะ ก็คือเป็นโซนท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดอะ ที่ผมเคยสร้างมา ผมจะทำให้มันใหญ่นะฮะ โซนนี้ผมจะไม่ตีอาณาเขตนะ ตรงนี้ผมจะสร้างเป็นโรงงานเลย โรงงานแปรรูปอะ <laughs> โรงขุดเจาะน้ำมันไม่ต้องฮะ นี่ ไอ้นี่น่าจะเหมาะสุด มันเป็นที่เก็บรถอะ มันเหมือนเป็นที่เก็บรถอะ จึ๊บ ต่อมาจะเป็นโรงงานเนาะ นี่โรงงานนี้เลย หนึ่งแห่ง แล้วก็ตรงนี้ อีก อ๋อ กดผิด เฮ้ย กดผิด ตรงนี้อีก มันก็เป็นโรงฟางเลยฮะ ตรงนี้อีกที่หนึ่ง เป็นที่เล็ก แล้วก็นี่อีกที่หนึ่ง โอเค ตกแต่งไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆตกแต่งไป โรงเก็บก๊าซ โรงเก็บก๊าซไม่ใช่โรงเก็บแก๊ส <laughs> เมื่อกี้มันจะพูดแบส <laughs> ไม่รู้ว่าลิ้นมันชอบพันนะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มอส เอ้ย อันนี้มอสใช่ไหม อุ้ย มอส โอเค มอส มอส อันนี้เป็นมอสแน่ๆฮะ ไม่เคยเห็นในเกมมาก่อน โอเค สร้างไปเรื่อยๆนะ จึ๊บ สร้างให้ใหญ่ที่สุดนะ สร้างให้มันกินพื้นที่ตรงเนี้ย ให้มันกินพื้นที่พอๆกับโซนอุตสาหกรรมอะฮะ โอเค ไม่เชื่อมต่อ ไม่เชื่อมต่อ อันนี้จะขยาย อันนี้ก็จะปูอาณาเขตเหมือนเดิมฮะ ปูอาณาเขต ตรงนี้ก็จะปูอาณาเขตนะ แต่จะปูแค่ส่วนตรงนี้นะ เนี่ย ปูแค่ส่วนตรงนี้แล้ว จากส่วนตรงเนี้ย ฝนตก เอ้ย จะคุยกับผู้ชมเนี่ย ก็ผมจะปูตั้งแต่ตรงเนี้ย ตั้งแต่ตรงบริเวณเนี้ย จะปูอาณาเขต ท่าเรือตั้งแต่บริเวณเนี้ยไปถึงตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้จะไปโรงงานเหมือนเดิมนะ โรงงานที่ผมสร้างเอง โอเค เอ้า ถนนไม่ต่อกันอีกแล้ว โอ้ย เป็นหาอะไร เป็นหาอะไรวะ ถนนไม่ชอบต่อกันเนี่ยฮะ เป็นหาอะไรกัน ทำไมถนนไม่ชอบต่อ เฮ้ย น้ำมาถึงเปล่าวะ น้ำ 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 เออ น้ำ ยังไม่ได้ดูเลยฮะ น้ำมาถึงเปล่า โอ้ย ตรงนี้น้ำมาถึงอยู่แล้ว น้ำมาถึงอยู่แล้ว เออ ไม่ใช่ดูแล้ว ตรงนี้น้ำมาไม่ถึงฮะ เออ โอเค เดี๋ยวกำลังต่อใจเย็น โอเค แหน่ดีนะ รู้ทันนะเออ แล้วก็มีน้องคนหนึงบอกว่าสามารถทำน้ำประปาได้ฮะสามารถสร้างโรงกลั่นน้ำได้ อันนี้ผมรู้ครับ แต่ผมไม่สร้าง คือยังไม่สร้างสักทีอะโรงไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ โรง บ่อน้ำบำบัดน้ำเสียนะฮะ เออ ยังไม่สร้าง คือผมยังไม่สร้างนะ เออ อันนี้ผมรู้แล้ว ผมเคยสร้างอยู่ มันทำให้น้ำเราสะอาดขึ้นนะฮะ น้ำที่เราใช้สะอาดขึ้น แต่ยังไม่สร้างนี้ฮะ คือมันยังไม่ค่อยจำเป็นมากอะเอาจริง อย่างน้อยเมืองผมมันก็ไม่ค่อยติดเชื้อไวรัสเท่าไหร่นะ อย่างน้อยเมืองผมก็ไม่ค่อยติดเชื้อ อันนี้เวล1เนาะ โอ้ยอันนี้เวล1จริงดิทำเป็นใหญ่อย่างงี้ เวล1เขาโอ้ยอะไรเนี่ย ไฟไหม้อีกแล้วเหรอ อยู่เขตสีเหลืองก็พอไอ้นี่ได้อยู่ โอเค ช่วยหยุดได้ไหมช่วยหยุดเผาบ้านตัวเองได้ไหมฮะ คนกำลังโอ้ยอันนี้ใหญ่ <laughs> อันนี้จะอยู่โซนอุตสาหกรรมมันดีที่สุดฮะอันนี้อยู่โซนอุตสาหกรรมดีที่สุด อันนี้ผมโชว์เมื่อกี้ ถ้าอยู่โซนอุตสาหกรรมดีที่สุดฮะ <laughs> ไม่ต้องออกมา โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นมอดอันนี้ก็จะมาจากมอดนะฮะอาจจะมาจากมอดเหมือนกัน โอเค อันนี้เป็นโกดังเก็บของนะฮะโอ้ย เป็นอะไรเนี่ยทำไม ท่อดังแล้วมันเท่เหรอฮะ ท่อดังแล้วมันเท่เหรอ รำคาญเว้ย ขออภัยครับบ่นพวกคนแถวบ้าน เมื่อกี้มีรถขับผ่านนะฮะแม่งท่ออย่างดังเลย อันนี้สร้างไม่ได้ใหญ่เกิน อันไหนสร้างได้บ้าง อันนี้สร้างได้อยู่ โอเค โอเค โอเคฮะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเอ้ยตรงนี้ยังไม่สร้างเลย สร้างนี้ก่อน เหมือนเดิมครับ โอเคกลับมาแล้ว พอดีเมื่อกี้ เนี่ยฮะพอดีเมื่อกี้ คนที่บ้านเขาเรียกใช้ฮะก็เลยต้องไปก่อนนะฮะ ก็เลยต้องไปช่วยเขาก่อน นะที่ผมตัดไปเมื่อกี้คนที่บ้านเขาเรียกใช้นะฮะ โอเคเราก็ ถึงไหนนะ ก็ตรงบริเวณนี้ใช่ไหมโอเคเหลือแค่นิดเดียวเอง ก็จะจบ part แล้วเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น จิบ ดูอุตสาหกรรมอันไหนมัน โรงขุดเจาะน้ำมันผมว่า part นี้น่าจะเอาโรงขุดเจาะน้ำมันไปไว้ตรงนี้นะ หรือไม่ก็ไว้ตรงเนี้ยอยู่สองที่ฮะอยู่สองที่ โอ้ไม่มีน้ำโทษทีครับ มาน้ำ โอเค ตรงนี้ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ แล้วก็นี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานหมดเลยนะ ส่วนโซนท่าเรือนี่คือ เราทำเสร็จแล้วนะ <laughs> เพราะมีการช่วยเหลือจากที่เราวางอาณาเขตด้วยฮะ คือถ้าผมไม่วางอาณาเขตอะ ใช้เวลานานฮะ กว่าจะสร้างเสร็จนะ ก็วางอาณาเขตด้วย แต่ดูมันสร้างอะ <laughs> เฮ้ย ผมว่าผมสร้างเองดีกว่า ให้เจ้าอาณาเขตมันสร้างเดียวมันทุเรศว่ะ <laughs> มันดูทุเรศอ่ะ ดูมันสร้างอ่ะ มันดูทุเรศสิ้นดีอ่ะ ทุเรศมากครับ ดูมันให้มันสร้างอ่ะ โอ้โห ทุเรศมากเลย สร้างไม่ติดกันอ่ะ โอ้โห ตรงนี้แม่งโคตรทุเรศกว่า ตรงนี้โคตรทุเรศกว่า <laughs> โอเค โอเค ผมสร้างถนน <laughs> ไปให้แล้วกันเนาะ ให้แม่งสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างได้ โอเค อะไรสร้างขึ้นมา อ๋อ ลงปลา ลงทำปลา ตรงนี้ โอ้โห รถติด โอเคครับ ผมสร้างถนนแยกมาแล้ว ไม่ได้แล้วจริงๆฮะ อย่าต้องมีการรับส่งผู้โดยสารตรงนี้บ้างฮะ เดี๋ยวผมจะสร้างการขนส่งนะฮะ เป็นการขนส่งทางเนี่ยทางบกนะฮะ ก็จะรู้ดีฮะ ก็จะเหมือนกับ part ที่3ที่ผมเคยทำนะฮะ ที่ผม สร้างการขนส่งนะฮะ เนี่ย พวกเนี้ย ส่วนโซนบ้านผมจะมาขยายที่หลังฮะ รู้สึกจะ ชาวเมืองเราต้องการบ้านอยู่นะครับ เวล2กับเวล1นะ เวล3นี่ก็น่าจะดีแล้วล่ะ ไม่ต้องการ นี่แหละเวล3มันทำยาก <laughs> เรื่องมาก บ้านเวล3อะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนท่าเรือ เอามีท่าเรือแบบปะปนกันไปครับ ตู้คอนเทนเนอร์อะไรพวกเนี้ย <laughs> ปะปนกันไป โอเค โอเคฮะ ก็ นะ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโซนท่าเรือ ซึ่งคลิปนี้ก็สั้นๆนะ เหมือนเดิมสั้นๆ ก็ไม่ใช่คลิปยาวอะไรมากนะ <laughs> ก็ยาวไปก็ไม่ดีเนาะ เดี๋ยวตัวตัดต่อมันจะไม่อัปโหลดคลิปนะฮะ <laughs> เวลาตัดเสร็จอะ โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ถ้าใครชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงกำลังใจ ให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะฮะ โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ฮะ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สำหรับคลิปต่อไปฮะ จะเป็นเกมอะไรก็รอดูกันได้นะฮะ สวัสดี บ๊ายบายครับ